ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นไม้สักคือ หลังนี้จะเป็น ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ ลูกค้านะคะ พื้นจะอยู่ที่หน้า10หน้า9หน้า12นะคะ ลูกค้า ความยาวก็จะอยู่ที่6 เมตร4 เมตรนะคะ5 เมตรมีค่ากันนะคะ ลูกค้านะสำหรับความยาวของพื้นนะคะ เครื่องล่างก็สักหมดเลยนะคะ ลูกค้า ข้อ2นี่หนานิ้วครึ่งยาว6 เมตรนะคะสำหรับข้อ2หน้า9นะคะ ลูกค้านะ พื้นข้างล่างจะมีต่ออยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างล่างจะมีพื้นบนแล้วก็พื้นล่างอยู่หน่อยหนึ่งนะคะเขาทำแบบว่า ห้องครัวนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะจะเป็นห้องครัวล่างมีพื้นอยู่หน่อยนะคะสำหรับเครื่อง ไม้เครื่องไม้หน้า6ไม้แปรสวยๆเลยนะคะ ไม้แบบ ไม้เป็นตัวสวยมากๆเลยนะคะ หลังนี้คือสัก ทุกแผ่นทุกตัวนะคะสำหรับ ไม้สัก หน้าต่างนะคะ หน้าต่างจะเป็นบานเต้านะคะ บานเต้าแบบตลอดทั้งหลังเลยนะคะ ลูกค้าบานเต้าสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ ฝาสักนะคะ ลูกค้า ฝาสักจะอยู่ที่หน้า6นะคะ สวยค่ะฝาสักสวยนะคะ แล้วก็บ้านจะกว้างอยู่ที่6 คูณ 8นะคะ ลูกค้า ทั้งหมดจะอยู่ที่48 ตารางเมตรนะคะสำหรับบ้านนะคะ นี่ชุดหน้าต่างนะคะ ชุดหน้าต่างไอชุด ประตูนะคะ ลูกค้าแบบมันเป็นหน้าต่างเลยนะคะหน้าต่างแบบยาวๆนะคะ เมื่อกี้นะคะ จะเป็นแบบบานเต้าทั้งหมดเลยนะคะสำหรับหน้าต่างรอบๆบ้านนะคะ จะมีช่วงสั้นแล้วก็ช่วงยาวนะคะสำหรับหน้าต่างบานเต้านะคะ สวยๆเลยนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ หลังนี้นะคะ อันนี้เรามาดูพื้นบนบ้านกันนะคะ ลูกค้านะ พื้นบนบ้านก็จะ สวยนะคะ เสาหน้า6นะคะ ลูกค้าเสาจะเป็นไม้เต็งหน้า6ยาว3 เมตร 50 3 เมตรนะคะสำหรับเสาดั้งก็จะอยู่ประมาณ3 เมตร 50นะคะ ลูกค้านะ นี่นะข้อ2บนสวยมากๆเลยนะคะ หน้า9นะคะ ลูกค้า ไม้เครื่องก็หน้า5หน้า6แล้วก็แปรหน้า3นะคะ ลูกค้านะ จะเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนพื้นนี่นะคะ พื้นเรามาดูข้างบนนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พื้นหลังนี้ หนาอยู่ที่แบบว่า เป็นพื้นกระเทยนะลูกค้านะ พื้นจะเป็นพื้นกระเทยคือหนาไม่เต็มนิ้วนะคะ เกือบนิ้วนะคะ ลูกค้านะ เกือบนิ้วนะคะสำหรับความหนานะ ไม่เต็มนิ้วเขาก็เรียกว่าพื้นกระเทยนะคะ ลูกค้า หลังคาเป็นสังกะสีนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ พื้นจะเป็นหน้า11หน้า10หน้า12นะคะ ลูกค้านะ มียาวแล้วก็มีต่อนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะ ยาว6 เมตร5 เมตร4 เมตรอะไรประมาณนี้นะคะ เฮ้ยน้องไม้ถ้าเสร็จแล้วปิดตรงไหนวะ